เรื่องของคุณน็อตอยู่ตรงนี้ครับสวัสดีครับคุณน็อต
สวัสดีครับพี่ป๋อง
คุณน็อตฮะผมว่าชื่อเรื่องนี้มันน่าสนใจอย่างที่บอกไว้ว่าฟังแล้วดูน่ากลัวก็น่ากลัวนะแต่ฟังแล้วบางทีดูน่ารักก็น่ารักนะเรื่องของผีทะเลนะครับคราวนี้อยาก
ครับ
ให้น็อตพาพี่ป๋องไปเมื่อ37ปีที่แล้วครับที่จังหวัดชลบุรีนะไอประสบการณ์ที่บอกว่าไอผีทะเลที่ว่าเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงอะครับ
ครับ ครับ ต้องเท้าความไปเรื่องตอน สมัยตอนเรื่องสามเกจินิดนึงนะครับพี่ป๋อง
ครับ
เคยเล่ากับพี่เก่งนะรู้สึก
อือฮึ
หรือป้าออสนะป้าออสนะครับ
ครับ
ตอนนั้นผมเนี่ยไป เหมือนกับไปเอาหม้อผีขึ้นมาแล้วก็ไปเคาะปล่
หือ
อยวิญญาณนะ
ครับ
ครับอันนี้เสียงผมชัดเจนใช่ไหมพี่ป๋อง
โอ้โฮเป๊ะครับ
ครับ พอเราได้ปล่อยวิญญาณตอนนั้นแล้วก็ มีพระเกจิก็คือหลวงพ่อบุญมีวัดบึงกระจับก็มาจับพายน้ำไปนะ
ครับ อืม
ทีนี้หลังจากตรงนั้นนะครับป๋องมันต่อยอดกันมาจากไอ
ครับ
EP 3เกจินะ
อืม
ก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งอ่ะ เขาก็มาทักเราว่า เฮ้ย ไอ้ตีเล็กสมัยก่อนก็เรียกผมตีเล็กนะก่อนเล่นเนาะ
ครับ
เองรู้ไหมว่า ถ้าเองได้ปล่อยผีไปเนี่ยมันเหมือนคนเลี้ยงแมวพี่ป๋อง
อืม
มันจะมีกลิ่นติดตัวเรา
ครับ
ผมเนี่ยชอบเลี้ยงแมวชอบเลี้ยงหมาเวลาไปไหนหมาแมวมันก็จะเดินมาหาผม
อืม
เขาก็บอกเหมือนกันอ่ะ
ครับ
มันจะมีกลิ่นติดตัวเราพาย ตัวอื่นมันก็จะสัมผัสเราได้แหละ
อืม
ผมก็ฟังไปเว้ยมันก็ ผีพายนั่นคือเราปล่อยผีพายตอนสมัยหลวงพ่อเบนนั่นมันแถวพายน้ำจืดนะ
อืม
ทีนี้พอปี28เนี่ยผมก็เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว ที่จำพศได้เพราะว่าพ่อผมตายปีนั้นพอดีหลังจากเที่ยวเสร็จเนี่ยแหละ
ครับ
ผมก็ คนจีนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะให้แต๊ะเอียวลูกหลาน
อืม
ผมก็ไปไล่เดินแต๊ะเอียวเลย
ครับ
บ้านอาแปะอากงอาม่าอะไรเงี้ย รวมๆก็ได้น่าจะหลักพันนะ
อืม
ก็รวมหัวกัน3คน
ครับ
ก็มีลูกลุงลูกอาแปะชื่อไอยา แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงเป็นลูกครึ่งอเมริกัน
อืม
พ่อมันเป็นทหารอเมริกันที่รบสงครามเวียดนามแล้วก็ทิ้งลูกไว้
ครับ อืม
มันก็เป็นรุ่นกัน แต่เอเนี่ย ลูกครึ่งเนี่ยชื่อเอมันจะอายุมากกว่าหน่อย ก็ไปเที่ยวชลบุรีกัน
อืม
ตอนนั้นเราคิดว่าเราจะไปเที่ยวชลบุรีเพราะว่าไอเอก็มีญาติอยู่ที่นู่น
อือฮึ
ก็นั่งรถไปกัน ได้เงินคนละนิดหน่อยไม่เยอะหรอก
ครับ
ทีนี้พอเราไปถึงชลบุรีเนี่ยมันก็จะเป็นตรงนั้นก็เรียกว่าช่องแสมสารนะ
อืม
ก็คือเป็นชุมชนแบบสมัยก่อนเป็นชุมชนแบบบ้านไม้เลยแหละพี่ป๋อง
ครับ อืมๆ
คืนแรกเราก็ไป
ครับ
เที่ยวโรงน้ำชาไอ้โรงน้ำชาไม่อธิบายนะว่าเป็นอะไร
อือฮึ
ผมก็ไปกัน3 คนนั่นแหละ แล้วก็ พอคืนที่สอง เนี่ย ผมไม่ชอบที่ไปเที่ยวแบบนั้นไม่ชอบ
อืม
ก็เลยบอกว่าหาอะไรที่มันตื่นเต้นหน่อย
ครับ
ก็มีเจ๊สอน นี่คือเฒ่าแก่เรือประมง
อืม
ก็เป็นคนบ้านเดียวกับผมเกาะขนุนเนี่ย
ครับ
เขาเคยอยู่เกาะขนุนแล้วเขาก็มาได้สามีอยู่ที่ช่องแสมสาร
อืม
ก็ไปอ้อนวอนเขาว่าอยากจะไปเรือประมงกับเขา คืนนั้น ก็ไปออกเรือประมงเขาก็จะมีเข้มงวดนิดนึงเพราะว่าถ้าไปแล้วเนี่ยไม่มาส่งกลับนะ
อืม ครับ
อะไรเงี้ย ก็คือไปไดหมึกกันนะครับไปตกหมึก
อืมๆ
ก็รวมหัวกันเขาก็ให้ขึ้นเรือไป
ครับ
ก่อนขึ้นเรือพี่ป๋องคนสมัยโบราณเขาจะมีไหว้หัวเรือนะ
อืม
ไต่กงเนี่ย เรา จะเรียกเขากงนะเขาจะเรียกเขากงเรือ
ครับ
แถวบ้านผมเรียกกงเรือ
อืม
เขาไปไหว้แม่ย่านาง ก็พาพวกผมไปไหว้นะทุกคนต้องไหว้หมดนะ
ครับ
เรือสมัยก่อนนี่ไม่ให้ผู้หญิงขึ้นพี่ป๋องเขาไม่ให้ผู้หญิงขึ้น แล้วเขาก็บอกพวกเราเนี่ยหัวเรือเนี่ยนะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่ย่านางเนี่ยห้ามขึ้นมาเหยียบ
อืม
ก็เขาจะบอกกันอย่างเงี้ย ผม3 คนก็ขึ้นเรือไป เรือประมงเจ๊สอนนี่ถือว่าใหญ่นะพี่ป๋อง
ครับ
แล้วเป็นคนร่ำรวยแถวนั้นแหละ
อืม
ก็ขึ้นเรือไปกฎคือไปแล้วไม่ส่งกลับก็กลับสว่าง
อืม
เรือออกประมาณสัก6 โมงมั้ง 6:30 อ่ะประมาณเนี้ย ทีนี้ เขาก็จะเตือนว่าให้กินยาแก้เมานะเพราะว่าอยู่กลางทะเลคลื่นมันจะแรงมันจะเมา
อืม
ผมก็กินนะแต่ไอ้เพื่อน2 คนอ่ะไอ้ยากับไอ้เอ มันไม่กินพี่ป๋อง
อืม ครับ
พอนั่งเรือไปถึงกลางทะเล บรรยากาศกลางทะเลพี่ป๋องผมยอมรับเลยว่ามันน่ากลัวจริงๆ มันทั้ง ไอ้คลื่นเนี่ยมันลึกพี่ป๋อง
อืม
คลื่นมาอยู่กลางทะเลมันลึกมากแล้วมันก็เวียนหัวมากขนาดผมกินยาแก้เมานะ
อืม ครับ
ส่วนไอ้2 คนนั้นไม่ต้องพูดถึงแล้วมันอ้วกแตกตลอดเลย
อืม
ไอ้ยากับเอ มันทำอะไรไม่ได้เลยมันอ้วก เราก็ต้องไปคอยลูบหลังมัน กงเรือเขาบอก ให้มันกินยาเลยไอ้ตี ผมก็ให้มันกินยา แก้เมาอ่ะ แล้วก็ มันเริ่มมืดพี่ป๋อง ไปกลางทะเลเนี่ยมองไม่เห็นฝั่งเลยนะ
อืม
การไดหมึกสมัยก่อน เขาจะใช้ไม้คล้ายๆยาวๆเอาตีออกข้างๆแล้วมีดวงไฟครับ
อะฮะ ครับ
แต่สมัยนี้เป็นไงไม่รู้นะก็ ทีนี้เริ่มจอดดิ้งแล้ว ผมก็ตกหมึก เขาก็จะมีไอ้แขนกลางออกไป เขาเปิดไฟโอ้โหสว่างมากเปิดไฟแล้วสว่างมากพวกหมึกพวกอะไรมันก็จะมากัน
อืม
แล้วก็มองไปไกลๆลิบๆก็จะเห็นเรืออย่างเงี้ยเป็นเต็มเลยกลางทะเลเต็มเลย เขาได้หมึกกันเต็ม
อืม
จับปูจับปลากันเต็ม ก็ตกหมึกพี่ป๋องก็จะมีเหยื่อเบ็ดแค่เป็นแบบกระตุกกระตุก
อือฮึ
ก็สนุกผมก็หย่อนไปมีปลาหมึกฮุบแล้วก็ดึงขึ้นมาก็จะได้ปลาหมึกสดๆไอ้เพื่อนสองคนก็ขึ้นมา
อืม
ก็ยังไม่มีอะไรก็กินกันกินหมึกกันสดๆนะครับ กินไปกินมาสองคนนั้นอ้วกแตกอีกเพราะว่ามันเมาอ่ะ
อืม ครับ
มันเมาแล้วมันก็ไปนอน ผมก็ยังตกหมึกอยู่ตรงท้ายเรือคนเดียว แต่ตอนเนี้ยพี่ป๋อง
อืม
มันมีตาอยู่ตรงข้างหลังเรืออยู่ไกลๆนะ
ครับ อืม
ตาเนี่ยมันจะเป็นแสงไฟอ่ะ
ครับ
เหมือนกับมีสัตว์อยู่ตรงท้องทะเล
เหมือนมีอะไรนะ
เหมือนมีสัตว์ครับ
อาครับ
คือผมเห็นดวงตาเนี่ยมันมีประกายแสงเหมือนสะท้อนมาให้เข้าหาเรา
อืม เป็นดวงตาหนึ่งคู่
หนึ่งคู่เลย
ครับ
ตาแดงๆ
อืม
แต่เรามองไม่เห็นว่ามันเป็นอะไร ผมก็ทัก ไอ้พวกลูกเรือ มันก็บอกเฮ้ยพี่พี่พี่ คือมันไปบอกกงเรือว่าก็ผมมาทักแล้ว
อืม
เขาเห็นกันหมดแล้วแหละแต่คนออกเลเขารู้ว่า
เออ
มันคือผีพาย
ครับ
เขาก็สะกิดเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปทักได้ยังไง
อืม
คือถ้าทักปุ๊บเนี่ย มันลอยมาเลยพี่ป๋อง
อืม
ดวงไฟสองดวงนั้นเนี่ยพอเราทักปุ๊บมันลอยเข้ามาใกล้ๆไอ้เรือพวกเนี้ยโอ้โหมันรีบปิดไฟกันเลยนะพี่ป๋องปิดไฟแล้วมันก็ขับเรือออกเลย
ครับ อืม ครับ
วินาทีนั้นใจมันเต้นตุกตักตุกตักเลยเพราะว่ามันตามเรือมา
อืม
ผีพายมันดุจริงๆพี่ป๋องดุ
ครับ
เพราะว่า ผมไม่รู้มันทำไมถึงดุนะเดี๋ยวจะมาเฉลยตอนหลังว่าทำไมถึงดุ
อืม
ก็พายเขาก็ขับเรือย้ายที่ แล้วไอ้กงเรือมันทำพิธีอะไรบนหัวเรือไม่รู้ ก็ไหว้แม่ย่านาง คนพวกเนี้ยเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าพอเลยไปสักพักมันก็ไม่ตามนะพี่ป๋องนะ
อืม
แต่ก็ตามนานอยู่เหมือนกันนะก่อนที่ไอ้เนี่ย เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าทีหลังนะ ตี เขาไม่เรียกน้องสมัยก่อนเรียกตีตี
อืม
มึงเจอแบบเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นเรืออะไรมึงอย่าทัก
อืม
ถ้าทักเนี่ยมันตามเขาบอกผีพายไม่เหมือนผีอย่างอื่นนะ
ครับ
คือผีพายมันเป็นผีที่หิวโหยมาก
อืม
มันไม่เหมือนผีทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ผีพายมันอยู่ในท้องทะเล การที่จะเอากระดูกขึ้นมาทำพิธีก็ทำไม่ได้
อืม
ถูกดวงวิญญาณเชิญขึ้นมาก็เชิญไม่ได้เสื้อผ้าที่กระจัดกระจายเขาก็ยึดติดไปอยู่ตามนั้นหมด
อืม
ฉะนั้น เขาเลยบอกว่าผีพายเนี่ยดุที่สุดในบรรดาผี
ครับ
ไม่รู้ชาวทะเลพูดกันอย่างนี้หรือเปล่านะแต่ชาวทะเลคนนี้พูดอย่างนี้ ผมก็จำแล้ว แล้วเขาก็ พาขึ้นฝั่งตอนเช้าประมาณเช้าๆแล้วแหละ ก็ขับเรือเข้าฝั่ง ก่อนที่จะลงจากเรือกงเรือบอก เขาให้ไอ้ไม้อันนึงดำๆมาอันนึง
อืม
ผมก็ถามไม้อะไร ผมก็ถามเขาบอกว่า มันเป็นกระปังหาดำ
ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยเขาปลุกเสกแล้ว
อืม
หลวงพ่อแถวนั้นไม่รู้หลวงพ่ออะไรปลุกเสกให้เขา ก็เอาติดตัวไว้เพราะว่า
อืม
ผีพายเนี่ย มันจะตามคนของคนทักมัน
ครับ
เขาบอกมันจะตามเรา
อืม
ไอ้เราก็รู้สึกเฮ้ยแต่หาเราไปทักมัน แล้วคือก่อนหน้าเนี้ยผมก็ไปสัมผัสกับพายที่เราให้ฟังเมื่อกี้ไง
อืมอืม
มันก็เลยมาสอดคล้องกันมานั่งนึกว่ะ ครั้งหนึ่งเราเคย
อืม
สัมผัสกับพายน้ำแหละ
ครับ
แต่มันเป็นพายน้ำจืด ก็เล่าให้ไอ้สองคนนั้นฟังที่บอก ไอ้สองคนนั้นก็บอก มันไม่มีอะไรหรอกอย่าไปคิดมากอะไรเงี้ย ไอ้ยาเอมันก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะมันไม่ได้เจอไง
อืม
อ่ะ ทีนี้ในคืนวันที่3พี่ปอง
ครับ
ไอ้สองคนนั้นมันชวนผมไปนั่งกินเหล้าอ่ะพี่เนี่ย แล้วมันพาไปกินตรงริมทะเลมันสมัยก่อนตรงแถวนั้นเนี่ย
อืม
ก็จะมีโป๊ะพี่ปอง
อืม
เป็นโป๊ะที่เป็นไม้
ครับ
ก็ไปนั่งกิน กินประมาณสักเที่ยงคืนได้มั้ง
อืม
มันมีดวงตาตรงนั้นใหม่กะ
ครับ
เห็นผมเห็นอยู่ไกลๆเลยนะ แล้วมันก็ลังว่ายเข้ามาทางเรา
อืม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 
ผมบอกไอ้พวกนี้ว่าเฮ้ย มันเป็นพายพวกเนี่ยที่กูเจอเมื่อคืนแสงอย่างนี้เลยตาแดงๆ
อืม
ไอเออ่ะ มันก็ทักเลยบอก เฮ้ยมันจะเป็นผีพายอะไรมันหมา
อืมอืม
พูดอย่างนี้ มันพูดว่าเป็นหมา
ครับ
มันไม่พูดเป็นพาย เท่านั้นแหละพี่ป๋องตอนแรกมันอยู่ไกลๆเลย
อืม
พอเอทักมันเนี่ย โอ้โหตาดวงนั้นน่ะมันลอยเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที
อืม
แล้วระยะประมาณสักเกือบ10 เมตร คือพวกเรานั่งดูกันเพราะว่าอยากพิสูจน์ว่าเป็นหมาหรือเป็นอะไร
อืม
จะดูให้เห็น และช่วงเวลาประมาณเกือบจะถึงเราสัก10 เมตรมั้ง ไอ้สองคนนั้นมันวิ่งก่อนเลย
อืม
แต่ผมวิ่งคนสุดท้ายที่ผมเห็นนะพี่ปอบ
ครับ
ลักษณะมันจะเป็นแบบ ไม่มีผม
อืม
หัวมันจะดำๆตัวมันดำหมดเลยครับไม่มีเสื้อไม่มีอะไรเลยนะพี่ปอง
ครับ อืม ครับ
แล้วการว่ายมาเนี่ย เป็นเหมือนเอามือชูไปข้างหน้าพี่ปอง
อืม
มือชูไปข้างหน้าเหมือนจะจับคนอ่ะ
ครับ
แต่ไม่มีการขยับมือนะ
อืม
เป็นการลอยเข้ามา ลอยเข้ามา แล้วตาก็แดงก่ำเลย
อืม
ผมถึงวิ่งที่หลัง
ครับ
แต่ผมแน่ชัดแล้วว่ามันไม่ใช่หมา
อืม
พอเข้าไปใน ฝั่ง ก็ไปเล่าให้เจ๊สอนฟัง เจ๊สอนที่เป็นเจ้าของเรือ
ครับ
เขาบอกไอ้พวกนี้มึงเอาแล้วมึงไปทักมันอีกแล้วแล้วนี่ใครคนสุดท้ายเป็นคนทัก
อืม
ก็คือเอ
ครับ
ไอ้เอเป็นคนทักอีกทีต่อจากผม เรื่องเนี้ยพอผมกลับมา บ้านผมพ่อผมก็เสีย
ครับ
ด้วยเป็นโรคนะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ไอเอครับ หลังจากที่มันมาทักเรื่องเนี้ยไอเอมันดื้อนะพี่ป๋อง
อืม ครับ
มันไปติดคุกก่อน คือเอมันดื้อติดคุก พอมันออกจากคุกมามันไประยอง ไปทะเล ไอเอตาย
หือด้วย
ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้เขาหาข้อพิสูจน์ไม่ได้แต่มันไปตายอยู่แถวทะเล
เออ ครับ อืม
ตายอยู่ในห้องน้ำทางทะเล
อืม
ไม่มีใครรู้เลยครับว่าเอเป็นอะไรตาย
ครับ
มันจะมีห้องน้ำอยู่ริมทะเลมันเข้าไปห้องน้ำตาย
เออๆอะฮะ
เพื่อนๆเข้าไปหาแล้วเอตาย
แล้วลักษณะในการตายล่ะครับน็อตหมายถึงว่าตัวเขามีการถูกทำร้ายหรือว่าคือตายไปโดยที่ ไม่ได้เป็นอะไร
ตายแบบ แข็งอยู่ในห้องน้ำอะครับ
ครับ
อยู่ๆก็เหมือนสิ้นใจอยู่ในห้องน้ำเลยเหมือนช็อกอะครับ
อาๆ ครับ
ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นอะไรตาย
อืม
แต่ทุกคนก็บอกว่าเคยเอมันชอบเล่นของ เขาก็ลงสันนิษฐานว่ามันสิ่งเสพติดทั้งนั้น
อืม
คือทุกคนฟันธงว่าเป็นสิ่งเสพติดแต่มันไม่เห็น
ครับ
มันต้องเห็นพวก วัตถุดิพี่ป๋องถูกไหม
อืมครับ
แต่มันไม่เห็นไง
อืม
ถ้ามันจะฉีดมันก็ต้องมีเข็มต้องมีอะไร ถ้าเป็น อย่างอื่นมันต้องมีอะไรอ่ะ
อืม
แต่มันไม่มีอะไรเลย มันเข้าห้องน้ำแล้วนานจัดเพื่อนๆตามไปที่หลังมันตายแต่ห้องน้ำมันอยู่ติดทะเลนะพี่ป๋อง
เออ
นี่ก็คือเรื่องราว ที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องของผีทะเลที่เจอ
อื ม เฮ้ยเออคือผมอะไม่แน่ใจคุณน็อตเวลาที่เราพูดถึงผีทะเลคุณผู้ฟังครับผมอะจะนึกถึงภาพที่เป็นตัวเขียวๆเป็นตัวเขียวๆเนาะนะครับจากที่เราเห็นในหนังสือการ์ตูนก็ตามแต่หรือว่าเราที่มีคนพบเจอผีทะเลนะไอ้จริงเท็จผมก็ไม่รู้นะคุณน็อตนะคุณผู้ฟังนะลักษณะจากที่ผมเข้าใจก็คือจะเป็นตัวสีเขียวมือเนี่ยจะมีพังผืด
ครับ
มีพังผืดนะครับ ตาโปนๆแล้วก็ฟันแหลมๆยื่นๆแล้วก็มีเหมือนหงอนน่ะหงอนที่มัน แหลมๆอะอยู่ตรงกลางศีรษะ
อันนั้นพายทะเลบ้างพี่ป๋อง
ถ้า เออ
อันนั้นพายทะเล
ถ้าจากภาพความทรงจำของเรานะถ้าใครพูดถึงพาย
ครับ
ผีพรายหรือพรายทะเลอะไรไม่รู้นะครับแต่นี่คุณน็อตสิ่งที่คุณน็อตเห็นวันนั้นเนี่ยตัวมันดำเลย
ครับ ใช่ครับใช่ตัวดำ
ตัวมันดำเลยแล้วก็ผมไม่มีแต่ว่าตาแดง
ตาแดง ตาแดงตัวดำตาแดง
เออ ครับ
ไม่มีเสื้อผ้าไม่มีอะไรเลยตัวดำเมี่ยงเลย
อืมนะลักษณะแบบนี้คือถ้าผมตีความโดยไม่รู้ว่าผมไม่อยู่ในเหตุการณ์นะคุณน็อตนะไอ้คำว่าตัวดำแล้วตาแดงแล้วเสื้อผ้าไม่ใส่เนี่ยมันพอจะระบุเพศได้ไหมครับว่าเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง
ระบุยากพี่ป๋องเพราะว่า
ครับ
มันเหมือนกับ สิ่งที่เราเห็นคือเขาไม่มีผมนะครับ
อืม ครับ
มันหายไปหมดเลย
เออๆ
เหมือนสภาพเขาเป็น วัตถุเหมือนไม้ดำๆอะไรเงี้ยนะแล้วมีตา
ครับ
แต่การลอยของเขามันเห็นมือยื่นออกมาข้างหน้า
เออ ครับ
แต่มือไม่ขยับนะ
เออๆ คราวเนี้ยส่วนเพื่อน2คนน่ะเขาเห็นเหมือนที่น็อตเห็นไหมลักษณะการเห็นเนี่ยเห็นเหมือนกันไหมตรงกันไหมครับ
ตรงกันนะทั้งสามไอ้สองคนนั้นวิ่งไปก่อนเลยมาเห็นตรงกันเลย
อะฮะ ครับ อาแสดงว่า3 คนเห็นเหมือนกันหมด
ลง ครับเห็นเหมือนกันหมดเลย
แล้วเห็นอยู่นานแค่
ลักษณะเหมือนกันหมดเลย
ไหนครับ
โหนานเหมือนกันนะเพราะว่าเรานั่งจนกว่าเขาจะมาใกล้ๆครับ
อืม ครับ
แต่ว่าไม่กล้าให้ใกล้มากเพราะว่าเราก็กลัวเหมือนกัน
เออๆๆเออ
มันดึกแล้ว แล้วอยู่ริมแม่น้ำมันจะเป็นโป๊ะครับ
ครับ คราวเนี้ยนะครับจากที่ผมฟังนะคุณน็อตนะคุณน็อตบอกว่าถ้าสมมุติว่าไปทักคือตอนนั้นเพื่อนของคุณน็อตคิดว่าไอ้ตาแดงๆที่เห็นในทะเลเนี่ยเป็นหมาถูกไหม
ใช่ใช่
เป็นหมาที่กำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเลนี่ว่าฟังนะกำลังว่ายเข้าฝั่งอะนะครับคราวเนี้ยเออะเขาตายไปโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ โอเคจะด้วยเหตุอะไรก็ตามแต่คราวนี้อีก2คนน่ะรวมไปถึงคุณน็อตด้วยอะเราก็เห็นเหมือนกันเนี่ยคิดว่ามันจะมีภยันอันตรายตามมากับเรากับเพื่อนไหม
ครับ ของผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะพกกระปังหานั่นแหละครับแล้วก็หลวงพ่อเม็ด
ครับ อ๋ออันนี้ อืม
ก็พกของอยู่เหมือนกันส่วนไอ้น้องชื่อวิทยาเนี่ย
ครับ อา
ก็เป็นเจ้าของร้านทองไอ้คนนี้มันไม่ได้ทักอะไรเลย
อ๋อ
ปัจจุบันก็เป็นเจ้าของร้านทองอยู่แปดริ้วนะครับ
ไม่ ไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้น
คนนั้นไม่มีอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าคนที่ไม่ได้ทักก็ไม่ได้มีอะไร
ครับ อืมขณะที่น็อต
แต่ผมมาทัก
ทักแต่ว่าเราอะเหมือนเราก็มีของเหมือนกันเรามีกะละปังเขาเรียกอะไรนะกะละปังหาสีดำอะครับ
กระบังหาดำครับ
อะฮะแล้วก็หลวงพ่ออะไรนะ
หลวงพ่อบุญมีวัดบึงกระจับ
หลวงพ่อบุญมีวัด
วัดบึงกระจับครับ
บึงกระจับ
นั่นเขาเก่งเรื่องผีพายอยู่แล้วครับ
อ๋อ อ้าวจริงเหรอครับ
แต่ หลวงพ่อบุญมีวัดบึงกระจับใน EP 3เกจิผมพูดถึงพายน้ำครับ
อ๋อ ครับ
ตัวเขียวๆอย่างที่พี่ป๋องว่านั่นแหละตัวเขียวๆนั่นนะครับ
อา อ๋อหลวงพ่อรูปนี้เก่งเรื่องของการปราบผีพรายแบบนี้เหรอ
โอ้ดังเรื่องพายน้ำครับ
เหรอครับ อ๋อดังเรื่องพรายน้ำ
ประวัติลองดูแปดริ้ว
อืม
แต่ผมเล่าไปใน EP ที่นู้นนะครับ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจต้องย้อนกลับไปฟัง EP นู้นนะครับ
EP 3เกจิครับ
เรื่องของเกจิใช่ไหมครับ เออ
ใช่ครับอันนั้นก็ประสบด้วยตัวเองเห็นด้วยตัวเอง
เออนี่น่าสนใจอะนะครับคราวนี้กะละปังหาสีดำที่ว่าเนี่ย1ชิ้นนะครับคุณน็อตคุณผู้ฟังมันใหญ่ไหมอะครับ
ไม่ใหญ่นะกระบังหามันจะเป็นเหมือนต้นไม้ทะเลครับ
อะฮะ ครับ
มันจะกิ่งประมาณ
เออ
เท่ากับนิ้วก้อยเราเนี่ยครับเล็กๆ
ประมาณนิ้วก้อยประมาณนิ้วก้อยผมแบบนี้ได้ไหม
เท่านิ้วก้อยเราเนี่ยครับ
เล็กๆประมาณนี้นะ
เล็กๆครับไม่ใหญ่
สีดำ
ครับ ครับแต่ว่าต้องดูดีๆนะกระบังหาเทียมก็มีครับเดี๋ยวนี้
อ๋อ ครับ อ๋อเหรอ อะฮะ
ครับกระบังหาแท้มันจะมีเป็นเมือกสีแดงๆครับ
ครับ
พอมันแก่ตัวมันจะออกเมือกแดงๆพี่ป๋อง
อา
เวลาเราส่องกล้องเนี่ยมันจะเห็นเมือกแดงๆเลยครับ
ครับ อือฮึ
เขาคายเยื่อออกมาจะคายเขาเรียกคายน้ำ
อ๋อเหรอ
ยิ่งเก่ายิ่งขึ้นเงาแดงเลยพี่ป๋อง
ครับแล้วเขาเล่นกันไหมคุณน็อตหมายถึงว่าเขาเล่นกันในกลุ่มคนที่เล่นสนใจสิ่งนี้ไหมครับ
เล่นดิ
อ๋อเหรอ
กระบังหาแดงกระบังหางดำนี่
ครับ
คิดจะตาย
เหรอ
ใช่ครับมันเป็นของขลังที่คนภาคตะวันออกนิยมนะ
คือ อ๋อมันเป็นของขลังอย่างหนึ่ง
คนภาคใต้ก็น่าจะเล่นอยู่นะกระบังหา
ครับ คือผมอะไม่ได้มีความรู้เลยไงอยากรู้ไงอ๋อเขาเล่นกันเขาสะสมเขาบางคนเอามาป้องกันตัวเอามาบูชาอะไรแบบนี้มีมูลค่าเหรอครับ
ใช่ครับคนไปอยู่ภาคตะวันออกเนี่ยกันผีทะเลกันเขาจะใช้กัน
คุณน็อต ครับ อา ครับ อ๋อ
ครับพวกนี้มัน จะสู้พวกผีทะเลได้พวกนี้เขาจะกลัวผีทะเลกลัว
ครับ เอาไว้สู้กับผีทะเลเลย
ใช่พายน้ำผีทะเลเนี่ยกลัวกระบังหาดำกระบังหาแดงกระบังหาดำกระบังหาขาวหมดนะครับทั้งหมด
ครับ อืม ครับ เออ เออนี่ก็ความรู้ใหม่ผมเหมือนกันนะครับเออผมก็ <tsk> ไม่เคยเห็นประจักษ์กับตาเหมือนกันนะว่าไอ้กัลปังหาดำที่ว่าเนี่ยคืออะสมมุติว่าคุณน็อตเล่านะผมหาเจอในข้อมูลนะในกูเกิลในอะไรแบบนี้นะแต่ของจริงผมก็ไม่เคยเห็นกับตานะ
ครับ โอ้ของจริงก็เดี๋ยวนี้ก็จะหายากขึ้นเรื่อยๆนะยิ่งกระบังหาแดงก็หายากขึ้นเลย
อ้าวเหรอ ครับเออๆๆๆอ้าวนะครับคราวเนี้ยเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วเมื่อ37ปีคุณน็อตนะครับแสดงว่าน็อตมั่นใจว่าเหตุการณ์เมื่อในอดีตเนี่ยมันทำอะไรเราไม่ได้เพราะว่าเรามีของดีถ้าผมพูดแบบนี้ถูกต้องไหม
ก็ต้องไปทำบุญสวด
ครับ
อุทิศส่วนกุศลให้เขาเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าชีวิตหลังความตายถ้าใครไม่เชื่อ
ครับ
ก็อย่าลบหลู่เพราะว่าการที่เราให้เขาอ่ะ เขาก็จะไม่มารบกวนเรา
ครับ
คือพวกเนี้ยจริงๆเขาจะสื่อกับเราได้ก็ต่อเมื่อเราให้ทานเขา
อืม อืม
คนที่จะไปลองดีกับผีหรืออยากเจอผีอ่ะไม่เจอหรอก
ครับ อืม
แต่คนที่จะเจอผีมีอยู่ของประเภทคือคนดวงตก กับคนมีบุญ
ครับ
ผมอยู่ประเภทไหนผมก็ไม่รู้ก็เจอบ่อยมาก
อืม สองประเภทนะ ดวงตกกับมีบุญนะ
ของประเภท
อืม
ใช่ถ้าคุณเป็นคนผงผางเข้าไปคุณไม่ได้เจอหรอกแต่ถ้าคุณเป็นคนนั่งสมาธินั่งอะไรบ่อยๆคุณจะเจอ
ครับ อืม ครับ ครับ
อยากลองก็ไปลองเจอผีพายอะไรพวกเนี้ยดูถ้าคนที่ว่าชอบลองผีนะ
เออ ครับครับ
ผมเห็น ช่องอะไรที่มันทะลึ่งทะลึ่งเด็ก
อ๋อ
อันนั้นไม่ดี
ครับ เออๆนะตอนนี้มันก็มีเขาเรียกว่ามีหลายช่องมีหลายเพจมีหลายอะไรแบบนี้นะที่ไปตามสถานที่ต่างๆนะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังหน่อยก็แล้วกันแต่ผมอะชอบบรรยากาศ
ครับ เรื่องผีพายน่ากลัวพี่ของ
ใช่ๆเพราะว่าผมอะ
แล้วผีพายครับ
อะฮะ
ผีพายนะพี่ของเป็นผีที่แสดงตัวออกกล้องได้ด้วยนะคนจับได้บ่อย
ครับ เออ อ้าวเหรอ
ถ้าใครอยากจะลองผีพายผมบอกได้เลยน่าทำเพราะว่าผีพายเนี่ย
ครับ
มีคนถ่ายติดมือถือหลายคนเลยผมดูในมือถือเพื่อน
เฮ้ย ผีพรายเนี่ยนะ
จริง
เหรอ
ใช่ผีพายถือว่าเป็นเฮี้ยนสุดละในบรรดาผีผมบอกได้เลย
เออ ครับ
ยิ่งพายทะเลนะ
อืม
ผีทะเลพายทะเลเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะถ้าพายทะเลอย่างที่ป๋องมันจะเขียว
อาๆครับ
ๆถ้าผีทะเลจะตัวด
อืม
ำจะไม่เหมือนกัน
ครับเออแต่ผม
ล องไปครับ
แต่ผมจะบอกคุณน็อตว่าพอคุณน็อตเล่าเรื่องแสมสารอะผมนึกไปถึงบรรยากาศสมัยนู้นเลยคือผมกับคุณน็อตอายุพอๆกันคุณผู้ฟังครับคุณน็อตประมาณสัก52 53ส่วนผมอะประมาณสัก 55 56นะครับซึ่งผมก็มีประสบการณ์ตอนเด็กแต่ผมไม่ได้เจอผีทะเลนะผมไม่ได้เจอผีพรายอะไรทั้งสิ้นนะผมก็มีประสบการณ์ไปเที่ยวทะเลที่แสมสารกับเพื่อนเมื่อตอนสมัยนู้นสนุกมากคุณผู้ฟังแล้วก็เป็นไปตามที่คุณน็อตเล่าเลยฮะคือสมัยก่อนมันก็ไม่ได้เจริญมากอะนะซึ่งแสมสารก็ถือว่าเป็นแหล่งที่รวมอาหารทะเล
ใช่ ครับ
นะฮะเยอะแยะมากมายคุณผู้ฟังแล้วก็มีที่พักสมัยก่อนที่พักมันก็ไม่ได้เจริญมากนะครับผมก็เหมือนคุณน็อตกับหลายๆท่านนะตอนวัยรุ่นก็รวมตัวกับเพื่อนแล้วก็ไปเที่ยวนะฮะแน่นอนว่าชลบุรีอ่ะผมก็ไปหมดอ่ะบางแสนพัทยานะฮะจอมเทียนสัตหีบแสมสารอะไรแบบเนี้ยก็ไปสนุกมากนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปตกหมึกแบบเนี้ยแต่ไม่ได้เจออะไรนะคุณน็อตคุณผู้ฟังนะครับเป็นประสบการณ์ที่พอคุณน็อตเล่าผมนึกถึงภาพวันเก่าเลยอะที่เราไปตกหมึกกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ยมันสนุกมากแต่ว่าตอนนั้นก็เรียนด้วยความเคารพก็โอ้โหตอนนั้นก็เมาหัวลาน้ำเลยนะครับโอ้โห
ครับ พี่ป๋องไปกลางทะเลตกหมึกมาเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับผมก็ไปกับเพื่อนนี่แหละฮะ
อืม
ครับสมัยก่อนนะ
ผมเมาใช่ไหมเมาคลื่นใช่ไหม
ผมโชคดีไม่ค่อยเมา ผมโชคดีอย่างล่าสุดผมไปถ่ายรายการกับไอ้แจ็คแฟนฉันนะฮะไอ้ที่แฟนฉันหนึ่งคืนนะครับนะฮะอันนั้นผมก็ไม่มีอาการนะแต่ผมกินยาดักไว้ก่อนแหละนะครับขณะที่บางคนมีอาการแต่ผมอะโชคดีกินยาแก้เมาไป1เม็ดนะฮะแล้วก็ไม่มีอาการก็ยังถือว่าโชคดีที่อาจจะไม่ได้แพ้คลื่นอะไรมากเท่าไหร่นะครับคุณน็อต
อืม ครับ ครับ
เออแต่นึกถึงบรรยากาศสมัยก่อนแล้วมันสนุกนะฮะเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนเนาะ
ครับ
นะครับ
สนุกครับตกหมึกกลางทะเลสนุกครับ
เออนะแล้วก็นั่งดื่มนั่งกิน ชายทะเลนั่งดื่มนั่งกินกับเพื่อนนะสนุกสนานนะริมหาดนะครับเอาได้แล้วครับคุณน็อตขอบพระคุณมากกับประสบการณ์เรื่องผีทะเลนะฮะที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับคุณน็อต
ครับ ครับ ครับครับพี่ป๋องขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ